บ้านสวนกลางนาแพร่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ห้องหนานเมือง Channel นะครับ มีซิกจุงจาด้วยนะครับ แนวใช้วิถีชีวิตพอเพียงนะฮะบรรยากาศ มีเปนะฮะ ไกวเปล ข้าเจ้า เลยเนาะ บ้านสวนกลางนานะฮะ Restaurant and Resort รากูลครบทุกอย่างเลย มีบ่อปลงบ่อปลา อยากกินปลาดงปลาดุก ก็ได้หมดนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคุณนิพนธ์นะครับ ยินดีต้อนรับคุณนิพนธ์นะครับ ชมบรรยากาศ คุณนิพนธ์นะฮะพี่หนานรบกวน sound check หน่อยเสียงเพลงเข้าไหมครับผม ได้ยินเสียงพี่หนานพูดไหมครับ เสียงพูดชัดไหมหรือว่าเสียงเพลงมาไหมครับ ถ้ามาทั้งสองแบบกดหนึ่งสองนะครับถ้ามาเสียงพูดอย่างเดียวกดหนึ่ง ไม่มีเพลงนะฮะอ๋อน่าจะสายหลุด มาแล้วยังฮะมายัง ไม่มีเสียงเพลงนะ อ๋อมาแต่เสียงพูดอย่างเดียวนะ ตอนนี้มาหรือยังเสียงเพลงมาหรือยัง สวัสดีนะครับคุณอะไรเนี่ยคุณพาคุณพา บรรยากาศนะครับ สวนกลางนา เสียงเพลงยังไม่มานะฮะเดี๋ยวต้องปรับปรุงก่อนเกิดอะไรขึ้น น่าจะเป็นสายนะฮะ เดี๋ยวปรับปรุงเสียงสายกัน น่าจะเกี่ยวกับสายนะครับตอนนี้ สงกรานต์เชียงใหม่ อืมกำแพง มาหรือยังครับมาเสียงเพลงมาหรือยังครับ เสียงเพลงเข้าหรือยังเอ่ย สวัสดีปอสังวรครับผม ปอเสียงเพลงเข้าหรือยังครับ อ่ะได้ยินในเสียงพูดอย่างเดียวเนาะ เออทำไมวันนี้แจ็คมีปัญหาอะไรเนี่ย สวัสดีปอสังวรครับ ยังเลยนะฮะเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเงียบกิ๊บนะฮะเสียงเพลง เสียงเพลงเงียบกิ๊บเลยเหรอ สายผิดหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหลสองสาม เสียงเพลงเข้าหรือยังเอ่ยถ้าไม่เข้าไม่เป็นไรเนาะ เข้าหรือยังครับมาหรือยังเข้าหรือยังเอ่ย นี่ปรับ ยังหนึ่งอยู่นะเออแปลกมากเลย ไม่เข้าเลยใช่ไหม เออแปลกมากเมื่อกี้ยัง อุ้ย ท่านกำแพง แสดงว่าเสียงไม่เข้าละเสียงเพลง เอาแบบเอาแบบไม่มีเสียงแล้วกันเนาะไลฟ์แบบนี้เนาะ มาแล้ว โอ้บรรยากาศชิลสุดๆเลย ขอบคุณครับปอสังวรครับผม งามก่อน สวยใช่ไหม งามปะล่ำปะเหลือ บ้านสวนกลางนานะครับ จังหวัดแพร่นะฮะมาใช้บริการพักผ่อนที่นี่ได้ตาม อัธยาศัยนะครับงามก่อน เป็นร้านชื่อว่าปันนี่สเต็กเฮาส์นะครับ นี่บรรยากาศ ชิลชิล กลางทุ่งนานะครับอันนี้หลังบ้าน ห้องแม่ครัว บรรยากาศเย็น นะงามไหม เนี่ยกลางทุ่งนาจริงๆนะ หมู่บ้านล้อมรอบเลย <laughs> เขาเสิร์ฟของ
อันนี้เหรอ อันนี้ของใคร เออแล้วมาวางในโต๊ะอันนี้ของนี้
Oh, cool. Yeah.
น่าจะปิกวันเสาร์นี้ครับป่อ
That's great.
อ๋อไปอยู่ข้างบน เดี๋ยวไปถ่ายทางบน
You know what we call it? Slush, slushy. A slushy.
เขาเรียก slushy
Slush.
Slush.
Yeah, slushy.
Slush.
ขึ้นบันไดลิงก่อนนะ
Slush คือหลังจากหิมะตกแล้วก็ละลายก็
อ่า
มันลักษณะแบบนี้
โอ้อันนี้ ทัศนียภาพนะครับสามร้อยหกสิบองศา โอ้งามขนาด
โอ้
บ้านจริงๆบ้านกลางสวนบ้านกลางสวนสวนกลางนา โอ้สุดๆมีวิดพื้นเนี่ย
เอานะ
จันน้ำมนต์วิดพื้น
ข้างเดียว
โดนวิดพื้นแล้วหนึ่งเอ้า นับ หนึ่งโอ้ยทุเรศไป ได้อันเดียว
ได้อันเดียว
ขอเถอะ อ่าเขาถ่ายออก
ได้อันเดียวพอ
ได้อันเดียว
ก็คือว่าตั้งขึ้นนะลงก็ไปนอนเลย ลงปุ๊บนอนเลย
เย็นนะบ่เย็นตอนนี้เย็น
ฮะ
เย็น
จะได้ก็
เย็น
ลงแล้วกะ
พอเราไปนั่ง หลงกินเบียร์หลงอยู่วะ
น้ำปูน้ำปู มีเพลงมาหรือยังเนี่ย <laughs> พอสองว่าแปดมีเสียงเพลงมาหรือยัง หรือว่ายังไม่มาเหมือนเดิม แสดงว่าแบตมันไม่เข้าจริง สวัสดีพี่แต๋วอร่อยนะครับ สวัสดีพี่เมย์ครับ บ้าน สวน กลางนา บ้านสวนกลางนานะครับ บ้านสวนกลางนานะครับน้องนกสวัสดีครับ แบบบ้านๆจริงๆนะฮะมี แกว่งเปลมีบ่อปลา มีสปาสเปด พี่เสาเสียงเพลงเข้าหรือยังอุตส่าห์เปิดเปิดเพลงกำเมืองอยู่ เสียงเพลงไม่เข้าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สวัสดีน้องนกนะฮะ เข้ายังเสียงเพลงเข้าหรือยัง เข้าหรือยัง โอ้สงสัยไหมเพลงไม่ต้องเปิดเพลงแล้วเนาะ เอาแค่วิวก็พอเนาะ น่าจะแบตไม่พอ เด่นเด่นชัยฟิชชิ่งพาร์คเราจะเนรมิตเป็นแบบนี้นะฮะ นี่บรรยากาศ กลางทุ่งนาจริง ฝรั่งมาพักเยอะที่นี่ แม่นแม่นน้องเจนนี่บรรยากาศสุดยอดเลย นี่นอนกลางแดด หลังจอแฮมานี่ งามงามปลาล้ำปลาเหลือ งามใบงามเงา โอ้มีเนื้อน้อยด้วยมันเนื้อน้อยหรือมาน้อย
เนี่ย เอาแค่เออแข็งก่อน ก้อน ก้อนเดียวก่อน
มีบาร์ด้วย น้ำแข็งก้อนเดียวเนาะ อืม
อุ้ย ใส่ มันมีไว้เหรอ
อืม
เอาถ้าเบียร์ที่กินกัน
อ่ะเล่าหน่อยขอหนึ่งคอมเมนต์ หนึ่งคอมเมนต์เป็นไงบ้าง
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
เกิดขึ้นเร็วมากเหรอ เร็วแบบไหนอ่ะ อ่ะเล่าหน่อย บรรยากาศ
ภาพบรรยายเอาเอง
ภาพสวยเนาะ จริงๆอาจารย์ธมนก็เป็นหน้าเป็นคนหน้าตาดีนะฮะมีเชื้อพ่อเยอะนะ
เจ็บหัวละ
เออ อ่ะ ปอสงวน ถ้านี่ลูกเบาก็ปอกให้รอกันในเร็วตอบตรงๆเออ อันไหนแก้ว
อ๋ออันนี้เจ้าของปอ
อือฮึ
ว่าไปหนังนั่งของผม
จ่อเข้าปากแล้ว เอาเอามาเข้ากล้องแหมเอาตายแล้วเออตายเว้ย มาแล้วกับแก้ม นี่แหละนี่
เนี่ย
ป้ายไปนั่งฝั่งนู้น เออ ไปนั่งฝั่งนู้นทางนี้
เอาเอานั่งนี่
มันจะได้ประหารเปิ่น
เอานั่งไหน ที่ผม ก็นั่งนี่มันก็
อืมขยับไป ดินเนอร์สองคนกับลูกชายนะฮะ
พี่น้องครับสิงครับ
เสือกระสิง อันนี้เจ้าของคนหนึ่งกัน
คุณคุณลุงเป็นเจ้าของครับ ซี อี โอ
โอ้โหใครหลอกกันนะเอาถามจริงนะลำบากใจนะเนี่ย โคตรพ่อคนแม่หล่อเลย หล่อไม่มีเมียเพียๆทั้งคู่เลย ใครทรงผมพี่เอกอะ หนึ่งหรือสอง แบงค์ให้ผมปอ
แม่ท่วมแม่นางนี่
แบงค์ผมคือปอน้อยวะ ผมตัวนักอะ
ฮะ
แบ่งผมคือปอน้อย
ไออย่างก็
เขาว่าผม
เขาเรียกว่าอย่างก็ที่ว่าอะไรนะ
กายพันพันธุกรรมเหรอ
บอกตีตีเกยอู้แน่ไออย่างก็เขาห้อง ไทยลี่ไทยรู้อย่าง
ไทลื้อ
บ่ใจ
แมวเยาพม่า
บ่ใจ ไทยอย่างก็ไทยน้อยไทย ไทยหลวงอ่าไทยใหญ่
ไทยไหลไทยใหญ่สิบสองปันนา
เออไทยใหญ่สิบสอง ใครเหรอ สิบสองปันนา
พี่กันออเดอร์ตะกร้าสวัสดีครับ
เลย
บรรยากาศหรูหรามาเห่า เดี๋ยวเราไปทำ fishing park เด่นชัยเราบรรยากาศแบบนี้มั้ง
อืม
มาไม่ทันเมื่อกี้เมื่อกี้รีวิวข้างล่างไม่ทัน
Do like uh
มืดเร็วเหมือนตอนเลย
อืม
เดินตอนนี้ตันนะ
ทันอยู่
Oh yeah. Because we're thinking of like doing Friday.
อืม พ่อสังวรสวัสดีจานน้ำมนต์
นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
Yeah, no, we'll help you with, we can get chairs and set up the table, and we've got a big screen in there if you need it. So.
Oh, that's true. That'd be great. We have sixty, we got like sixteen
สวัสดีครับ
Friday night.
อ่าน้ำมนต์ลูกสวัสดีครับคุณ สังวร
พ่อสังวรพ่อสังวร
อ๋อคุณพ่อสังวรครับ
ไม่ใช่พ่อสังฆพันธ์พ่อสังวรสังฆพันธ์
สังวร
คนเดียวกันเหรอ
สวัสดีครับคุณปลากร ปลาปลาโกนสวัสดีครับ
ปากกรป่ะ
คุณปลากร
Yeah, well, I mean, it just
แบตเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำไมคนน้อย ปกติคนเยอะ
ไม่ได้ อืม เป็นไลฟ์สไตล์นี่ไม่เปิดการเฉพาะคนผู้ติดตาม
อ๋อเฉพาะผู้ติดตาม
อืม พ่อตากแดดสองวันทำไมพ่อดำกว่าเราเยอะ
ตากแดดทั้งวัน
ร้องเพลงเข้าวันนี้ไลฟ์มาหกชั่วโมงวันนี้ พี่สาวมานั่งเป็นเพื่อน พี่สาวมานั่งแก้ผ้า
วันนี้ใส่พี่เต๋าอ๋อพี่เต๋า พี่เต๋าสบายดีก็ครับ
ถ้าไม่สบายดีพี่สาวคงนอนโรงพยาบาลน่ะ
ถามดวงพยากรณ์ได้นะ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็น
คนนี้เขาจะไม่เชื่อเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อแล้วก็ลบหลู่คนนี้นะ
ไม่ไม่ลบหลู่
ลบหลู่ครับ
ไม่เคยลบหลู่
แต่ถ้า
ไม่เชื่อ
ผมมาถามได้ความเชื่อ
You said you've done this.
แต่คนเนี้ย ชอบลบหลู่ครับ
ไม่ลบหลู่ พ่อบอกให้ลบหลู่ตัวดูก็ดูไป อันนี้อ่ะไส้อัว
แต่ ก็เลยผมก็ไทยกินมาได้
บรรยากาศนี่
Oh, yeah. Well, there's the, the twelve sixteen that is gorgeous, but
ของเราจะเนรมิตแบบนี้นะ
yeah,
คุณกวางคุณกวาง
พี่เตาเองนะ ร้อง
แอริแอร์สวัสดีครับ
อ๋อพี่เตาว่าร้องร้องเพลงเสร็จแล้ว
อ๋อ วันนี้ใครแข่งร้องเพลงเหรอ
Go around the little hairpin and you know, opens up and you see the whole valley. It's just gorgeous.
Close. Yeah. Well, I, I think part of it is on the eleventh floor, you know.
วันนี้เราเป็นนางลาวกับฝรั่ง
พอผมสั่งสเต็กแล้ว
เออเรากินสเต็กอะสเต็กเนื้อก่อน
พอสั่งเลย
นี่ทำไมสั่งไม่เหมือนชาวบ้าน
ไปไหนแล้วยัง
พอเอาทีโบน
No, we looked,
สเต็กทีโบน
I think
สั่งยัง
เดี๋ยวก่อน
ได้แค่นี้แหละครับพี่ๆแบตมันหมด <laughs> ขอสุมาเตย